บทชีวิตเวทีชีวิตมาลูก ก็นะคะน้องก็มาตัดใหม่ใช่ไหมวันนี้ลูกก็คือเต็มสิบให้เท่าไหร่ขอพูดเลย
ใช่ค่ะ ให้ร้อยค่ะ
ให้ร้อยเลยนะคะ
ให้ร้อย
พูดดังๆหน่อย ให้เท่าไหร่นะคะ
ให้ร้อยค่ะ
ให้ร้อยค่ะ อืมอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าทรงเนี่ยจะสวยแค่ไหน เราภูมิใจไหมว่าเราได้ทรงนี้กลับมา
ภูมิใจค่ะ
แล้วคนรอบข้างทักเยอะไหม
ทักค่ะบอกว่าไปทำอะไรมา
ไปทำอะไรมาทำปากเราเล่นทำจมูกนะนี่นะคะให้ดูก่อน น้องก่อนเสริมนะคะ เป็นจมูก original อ่า ก็คือแบบ น้องไม่ชอบตรงไหนลูก
ไม่ชอบปลายงมค่ะ
ไม่ชอบปลายงมแล้วก็ตรงไหนอีกคะ
หัวตา
สวยดีแล้วนะคะอ่าคุณหมอก็ใช้เป็นเทคนิค NTLT เป็นการยืดโครงสร้างปลายจมูก แล้วก็ใช้เนื้อเยื่อหลังหูของเราเนาะ เป็นการรองปลายเพื่อกันน้องจ้าเออ่ารู้จักไหมน้องจ้าเอ
รู้จักค่ะ
รู้จักคืออะไรคะ เออใช่ <laughs> มีการกระซิบด้วยนะ <laughs> หนึ่ง
สอง
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะพี่ฟ้ารีบเปิดเลยเอ๊ะอ่ะอ่ะเอ๊ะ
หนึ่งสอง พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค อ่า
เออ
น้องมิ้นมองกล้องเลยลูก อ่ะ
อุ้ยคือสวยมากหน้าหวานมาก
หืม ทุกคนค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เทียบเลยว่า คนเดียวกันหรือเปล่าคนเดียวกันนะคะ น้องมิ้นนะจำได้ไหมเอ่่ย
ใช
นี่นะคะก็คือน้องเขามีปัญหาหัวตาแล้วก็ปลายงุ้มนะคะ ตรงหัวตาเนี่ยไม่มีสันนะคะแต่ตอนนี้คุณหมอใช้เป็นเทคนิค เอ็น ที อ่ะเดี๋ยวยืดหน้าพี่หน่อยอ่าคือแบบสวยจึ้งมากทุกคนค่ะ
ใช่
คุณลดเลิศสแมนแตนมากคุณผู้ชมอ่าก็คือทำไมถึงไว้วางใจให้ Trinity Clinic เนี่ย ดูแลเราคะคุณลูกขา
เห็นในกลุ่มรีวิว
เห็น
เห็น
มีแต่
กลุ่ม
ในกลุ่มรีวิว
สวยๆค่ะ
รีวิว
อ่าดูนานไหมลูกกว่าแบบว่า โอ๊ยฉันจะฉันจะจองแล้วนะฉันจะทำแล้ว
ไม่นานค่ะ
ไม่นานนานกี่เท่าไหร่คะลูก
ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
อาทิตย์อุ้ย
อาทิตย์เดียวไวมาก
ไวมาก ก็คือเสริม อ่า
สมัย
นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตรงนะคะทุกคนค่ะ อันนี้เราใช่ไหม
ได้
อ่า โอเค เดี๋ยวแอดมินใช้รูปผิดอีก นี่นะคะ เห็นไหมทุกคนค่ะ หน้าตรงเนี่ย ตรงหัวตาเนี่ยของคุณน้องเนี่ย ดูแบบว่าลึกไม่มีนะคะ แล้วก็ปลายดูไม่ อ่า ปลายดูงุ้มเนาะ ปลายดูงุ้มตก
ใช่
แต่ว่าหน้าตรงตอนนี้ก็คือแบบว่าเรามีสันขึ้นมาแล้ว แล้วก็จมูกเนี่ยยาวขึ้น แล้วก็ อ่า เขาเรียกว่าความ slope จึ้งจั้งอลังการ
อืม
อ่า
คือสวยแบบรับกับหน้า
สวยมาก
หน้าเหมือนตุ๊กตาเลยอะ
หน้าเหมือนตุ๊กตา มีคนทักเยอะไหมลูกก็แบบว่าไปทำอะไรมานู่นนี่นั่น
มีคนบอกว่าดูโตขึ้น
ดูโตขึ้นใช่ไหม
ดูโตขึ้น
เราอายุเท่าไหร่แล้วเรายี่สิบเอ็ดอุ๊ยเราก็ต้องรีบทำแล้ว เดี๋ยวสวยไม่ทันเพื่อนเนาะ อยู่มหาลัยปีอะไรแล้วลูก
เอ่อ ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งอ่าเบลเบลเนาะปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งต้องรีบทำจมูกก่อนแท่งแรกนะคะ เพราะพี่ก็ทำแท่งแรกเหมือนกันตอนปีหนึ่งอ่า
ใช่
แล้วปีสองก็ค่อยขยับขยายไป เราต้องสวยอัปเกรดทุกปีให้เพื่อนจำหน้าเราไม่ได้ แกล้งมัน
แล้วเสริมครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะเจ็บไหม
ไม่ไม่เจ็บค่ะ
ตอนฉีดยาชาเป็นยังไงบ้าง
เจ็บนิดหน่อยค่ะ
เจ็บนิดหน่อย
เจ็บนิดหน่อยตอนฉีดยาชาอ่ะหลายๆคนนะคะถามเข้ามาว่าน้องเนี่ยใช้เป็นเทคนิคอะไร
อืม
ใช้เป็นเทคนิค NTLT นะคะ เป็นการยืดโครงสร้างปลายจมูก แล้วก็ใช้เป็นเนื้อเยื่อหลังหูรองปลายด้วยนะคะ ทุกคนค่ะอ่าก็คือใครอยากได้แบบน้องเนี่ย
ใช่
ก็คือทักเข้ามาได้เลยนะคะ สวยมากน้องมินลูก เดี๋ยวเรามารอดูหนึ่งเดือนดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะเนาะเพราะว่าตอนเนี้ยก็เริ่มแบบบวมช้ำเยอะไหมพี่ว่าไม่น่าไม่น่าบวมช้ำเยอะเนาะเพราะว่าตอนเนี้ยมันเริ่มรัดแล้ว
ใช่
อืมคือจึ้งมาก
ถ้ารัดแกนก็จะเรียวกว่านี้อันนี้มันยังบ่วมช้ำอยู่
ใช อ่าเดี๋ยวน้องมิ้นฝากคนที่กำลังจะเข้ามาทำหน่อย หรือว่าคนที่กำลังลังเลหน่อยลูกว่าไม่ต้องลังเลนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคลินิกปลอดภัยค่ะทำสวยค่ะ
โอเค
เข้ามาได้เลยนะคะทุกคน สามารถน้องเป็นคนขี้เขิน
ใช่น้องมันขี้เขิน
ใช่ น้องคนขี้เขิน ก็ทักสามารถทักเข้ามาในเพจได้เลยเนาะ ก็มีพี่แอดมินมีโปรโมชั่น มีอาของแถมเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคนค่ะ
ของแถมจุกๆแล้วก็รับประกันสามปี
รับประกันสามปีแบบจึ้ง
โคตรจะเลิศ
อืม
มีที่ไหนให้เยอะกว่านี้
มีที่ไหนให้เยอะกว่านี้ไหม
ไม่มี
ไม่มี
แล้วรับประกันหมดเลยปากตา
มีที่นี่ที่เดียว อ่า
อ่า
โอเคค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราให้น้องไปพักผ่อนกันดีกว่า เพราะน้องมีเรียนต่อนะคะ อ่า ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวยมาก